ไปซื้อเนื้อสัตว์มานะคะ ไม่ไม่ว่าจะหมูไก่ปลาอะไรก็ตามแต่นะคะ กุ้ง ท่านต้องเอานะมาล้างน้ำเกลือ น้ำส้ม แล้วก็น้ำเปล่านะคะ เพราะเราไม่ทราบว่าเนื้อที่ที่เขาซื้อมาเนี่ยเขาผ่านกรรมวิธียังไง แต่ป้าน้องเคยไปเห็นตามโรงงานนะคะ เขาเฉือนเสร็จเขาก็โยนกับพื้นเนี่ยค่ะ รองเท้าเขาก็ใส่บูทเขาก็ย่ำไปย่ำมา ฉะนั้นถ้าเผื่อท่านซื้อมาแล้วท่านไม่ล้าง ท่านเก็บเป็นแพ็คๆนั้นเลย แล้วพอจะใช้แล้วเอาออกมาล้างมันล้างไม่ออกแล้วค่ะ เนื้อมันแข็งแล้วมันก็เข้าไป มันจะไม่อร่อยค่ะ ถ้าเผื่อเราล้างนะคะ แล้วเราก็หั่นแล้วเราก็หมักไว้ หมักแล้วแต่เราจะใส่อะไรนะคะ ส่วนมากป้าน้องก็จะใช้แป้งมันหรือแป้งข้าวโพด สักหนึ่งช้อนโต๊ะหรือสองช้อนโต๊ะ แล้วใส่สามเกลอค่ะ รากกระเทียมผักชีพริกไทย และใส่ซีอิ๊วขาว แล้วก็ใส่น้ำปลา แล้วก็ใส่ซอสหอยหรือซอสชูรสค่ะ แล้วก็หมักทิ้งไว้สักสิบห้านาทียี่สิบหรือครึ่งชั่วโมงก็ได้ค่ะ แล้วค่อยใส่ถุงแพ็คไว้นะคะ เวลาเราออกมาทำอะไรเนี่ยก็จะอร่อยค่ะ น้ำซอสพวกนี้จะเข้าไปในในเนื้อนะคะ ถ้าเผื่อท่านเอาไปแช่ทั้งแข็งๆนะคะ เอาออกมาทำหั่นเลยเนี่ย มันจะไม่อร่อยนะคะ อันนี้คือเคล็ดลับค่ะ และเพื่อความสะอาดของเรานะคะ ในการที่จะทำอะไรรับประทานและก็อร่อย ส่วนมากแต่ละบ้านซื้อมายังไงก็เอาเข้าอย่างนั้นนะคะป้าน้องเนี่ยซื้อมาเสร็จแล้วต้องล้างถุงก่อน แล้วก็เอาออกจากถุงมา แล้วก็ล้างน้ำเปล่าทิ้งสักน้ำสองน้ำละ ล้างน้ำน้อยๆนะคะ อย่าล้างน้ำเยอะ เพราะล้างน้ำเยอะ น้ำในเนื้อสัตว์เขาก็จะพัดโมซีดออกมาค่ะ ก็จะทำให้เนื้อนะจืดไม่อร่อยค่ะ แล้วค่อยมามาหั่นแล้วก็หมักไว้นะคะป้าน้องซื้อมาก็ล้างล้างถุงภายนอกก่อน แล้วแกะออกจากถุงใส่น้ำน้อยๆนะคะ รีบล้างซาวแล้วก็เทน้ำทิ้งค่ะ แล้วน้ำที่สองเนี่ยค่อยใส่เกลือหรือน้ำส้มลงไปก็คลุกทิ้งไว้สัก สองสาม นาที แล้วก็ล้างน้ำทิ้งค่ะ เราจะไปหั่นหรือหมักอะไรก็ว่าไปนะคะ อย่าเก็บทั้งทั้งที่ซื้อมายังไงเก็บอย่างนั้นนะคะ เอามาทำอาหารก็จะไม่อร่อยเท่าที่ควรค่ะ การที่เราล้างให้สะอาดปราศจากเชื้ออย่างน้อยก็ เพราะเราก็ไม่ทราบว่าเขาแช่น้ำยาอะไรมา บางแห่งเขาก็ใช้เอ่อน้ำยาใส่ค่ะ อย่างเช่น น้ำยา กันกันเสียอะไรพวกนี้ค่ะ ฉะนั้นป้าน้องจะต้องล้างน้ำเปล่าก่อน ล้างน้ำน้อยๆนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยหมักแล้วก็ใส่ ใส่ รากผักชีกระเทียมพริกไทยหรือสามเกลอนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาว ใส่แป้งมันหรือแป้งข้าวโพดสักหยิบมือหนึ่ง ใส่น้ำปลาน้ำ แล้วก็ น้ำมันหอยค่ะ แล้วก็หมักทิ้งไว้แล้วก็เก็บก็ใส่แต่พอพอกินไปมื้อหนึ่งค่ะสำหรับแกงจืดหรือผัดนะคะ เราก็ใส่ เอ่อถุงหนึ่งน้อยหน่อยอีกถุงหนึ่งจะผัด เนี่ยก็ใส่มากขึ้นนิดนึง แล้วก็ตบแบนๆค่ะ หมักทิ้งไว้สักอย่างน้อยยี่สิบถึงครึ่งชั่วโมงนะคะ หรือจะข้ามคืนก็ได้ค่ะ หมักสักชั่วโมงหนึ่งแล้วเอาไปเข้าตู้เย็นแล้วรุ่งขึ้นก็ เก็บใส่ถุงค่ะ แล้วตบแบนๆค่ะ แล้วก็เก็บไว้เวลามาทำอาหารก็สะดวกค่ะ แล้วสะอาดปลอดภัยดีด้วย
เนื้อหั่นตามขวางของเส้นนะคะ อย่าไปหั่นตามยาวนะคะ เขาจะติดฟันค่ะ
แล้วก็เอาไปหมัก ซอสไว้ค่ะ
เอาผัด
ใส่แกงจืด เราก็ หั่นชิ้นเล็กๆ ถ้าเผื่อเราจะเอาเผื่อ เอ่อย่างหรือ หรือ ทอดเป็นชิ้นๆหรือนึ่งเนี่ยค่ะ ก็เก็บไว้ชิ้นใหญ่ๆเนี่ยค่ะ แล้วหมัก
แล้วก็หมักด้วยใส่น้ำมันงานิดหน่อยนะคะ เพื่อให้หอมใส่ซอสฝาเขียว ซีอิ๊วขาว ซอสหอย ค่ะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ เนี่ยเดี๋ยวก็ใส่ไปแล้วก็แป้งมันหรือแป้งข้าวโพดนะคะ นี่ใส่สามเกลอแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ใส่สามเกลอลงไปด้วย ทั้งสองอันเลยค่ะ น้องก็จะใส่ไป ก็แล้วแต่จำนวนเนื้อนะคะ ป้าน้องก็จะใส่ ซีอิ๊วขาว สัก ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วแล้วก็ ซอสปรุงรสหนึ่งช้อนชา น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วซอสหอยนางรมหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะเนี่ยก็ เพิ่มจำนวนเอานะคะ แล้วก็แป้ง มันหรือแป้งข้าวโพดอย่างละหนึ่งช้อน
เคล้าให้เข้ากันนะคะ เนี่ยก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ กลับไปกลับมานะคะ เนื้อ เนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อปลาเนื้ออะไรก็ทำแต่ค่ะ ซื้อมาเนี่ยควรจะล้าง ถุงข้างนอกทิ้งก่อนนะคะ เพราะมันสกปรก แล้วก็เอาเนื้อข้างในออกมาล้างน้ำน้อยๆนะคะ แล้วก็ล้างน้ำเกลือ ล้างน้ำส้ม แล้วก็ล้างน้ำเปล่าค่ะ แล้วก็หั่น แล้วก็หมักทิ้งไว้นะคะ อย่างน้อยก็ คนไปคนมาสักพักมาคนใหม่ ครึ่งชั่วโมงค่ะ แล้วก็ จะใช้ก็ใช้ไป ไม่ใช้ก็เอาใส่ถุงตบแบนๆนะคะ
เนี่ยค่ะ แล้วมันก็จะอร่อยและสะอาดปลอดภัยไว้เนี่ย
ทิ้งด้วย
คุณเอามานึ่งหรือมาทอดกินเนี่ย เขาก็จะจืดๆค่ะ อันนี้เขาจะมีรสชาติอยู่เข้าไปในเนื้อนะคะ แล้วการที่ใส่น้ำมันงาเนี่ยก็ใส่ให้เขานิ่ม แล้วก็มี มีคุณค่าทางด้านอาหารค่ะ แล้วก็มีกลิ่นหอมนะคะ นี่คือเนื้อสัตว์ทุกชนิดที่ป้าน้องซื้อมาเนี่ย จะไม่คาไว้ในถุงค่ะ ล้างถุงแล้วก็เอาเนื้อสัตว์มาล้าง ล้างน้ำส้ม ล้างน้ำเกลือ แล้วก็หั่นแล้วก็หมักไว้อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือเคล็ดลับวิธีทำนะคะ ส่วนมากทุกบ้านซื้อมาไม่ล้างไม่อะไรค่ะ เอาเข้าตู้เย็นลูกเดียว แต่บ้านป้าน้องไม่ได้ค่ะ ต้องล้าง ล้าง ล้างตั้งแต่ เอ่อ ภายนอกของถุง เอาออกจากถุงก็ล้าง เนี่ยค่ะ เราจะหมักไว้อย่างน้อยก็ครึ่งชั่วโมงค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยเอาเข้าตู้เย็นค่ะ ใส่จนเข้าเนื้อดีแล้วนะคะ เครื่องเข้าเนื้อดีแล้ว เราก็ใส่ถุงค่ะ แยกใส่ถุง แล้วก็ตบไว้ให้แบนๆนะคะ จะได้ แล้วก็เย็นนี้ทิ้งไว้ข้างนอกประมาณสัก เดี๋ยวก็เอาไปเข้าช่องรอช่องฟรีซอะค่ะ เอ่อ เอาออกจากช่องช่องฟรีซมารอไว้ หรือช่องธรรมดาก่อนนะคะ แล้วคืนนี้ค่อยเอาเข้าช่องฟรีซค่ะ เก็บไว้เราจะนำมาทำอะไรก็สะอาดด้วยนะคะ แล้วก็อร่อยด้วย ไม่ใช่ซื้อมาแล้วก็จับใส่ตู้โดยไม่ล้างไม่อะไร อันนั้นจะมันมีเชื้ออะไรนักเราก็ไม่รู้ แล้วไม่ได้หมักเครื่องมันก็จะไม่อร่อยค่ะ ถ้าเผื่อหมักแล้วเราทำอย่างนี้เนื้อสัตว์ทุกชนิดนะคะ ทำกับข้าวยังไงยังไงก็อร่อยค่ะ อันนี้คือประสบการณ์และความรู้เคล็ดลับที่ป้าน้องได้มานะคะ ป้าน้องเคยกินก๋วยเตี๋ยวค่ะ ที่ท่าใหม่อ่ะ เขาบอกว่าก๋วยเตี๋ยวเขาอร่อย ป้าน้องก็ไปยืนดูมันอร่อยเพราะอะไร อ๋อ เขาหมักหมูหมักอะไรไว้ ไอ้เครื่องมันก็จะเข้าไปเนื้อหมูค่ะ ออกมามันก็กลมกล่อม ไม่ใช่ว่าเนื้อหมู เนื้อหมูจืด แต่น้ำข้างนอกอร่อยนะคะ อันนี้เขาจะอร่อยกลมกล่อมหมด ป้าน้องก็จะเก็บเคล็ดลับอันนี้ค่ะ มาใช้กับชีวิตประจำวันของป้าน้องนะคะ แต่ละบ้านลองเปลี่ยนใหม่นะคะ หมูซื้อมาเนี่ยล้างก่อน ล้างทั้งถุงก่อน แล้วแกะหมดจากถุงก็ล้างน้ำเปล่าทิ้งสักน้ำสองน้ำ น้ำน้อยๆนะคะ อันนี้เป็นเคล็ดลับ แล้วเราก็ล้างน้ำเกลือ ล้างน้ำส้ม ล้างน้ำเปล่า แล้วก็มาหั่น แล้วก็หมักไว้ค่ะ เนี่ยทำอะไรออกมาก็จะอร่อยทุกอย่าง ขนาดหมูสามชั้นเนี่ยค่ะ คุณลองเอาไปทอดน้ำมันเฉยๆสิคะ จะกินกับ ส้มตำหรือกินจิ้ม น้ำจิ้มอะไรก็จะอร่อยหมดทุกอย่างนะคะ อันนี้เป็นเคล็ดลับและวิธีทำที่ป้าน้องทำอยู่นะคะ สนใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้านขวาติดตาม เพื่อให้กำลังใจป้าน้องในการทำคลิปต่อไปค่ะ ช่วยกด เอ่อไลค์ที่หัวแม่มืออันแรกนะคะ หัวแม่มือนั่นขึ้นอันแรกนะคะ ให้ป้าน้องมั่งนะคะ ขอได้รับความขอบคุณจากป้าน้องค่ะ อันนี้เป็นวิธีหมักเนื้อ เนื้อสัตว์หรือซื้อมาจากตลาดเราเอามาล้างมาทำ เอ่อ แล้วก็หมัก ไปทำกับข้าวจะได้อร่อยแล้วก็สะอาดค่ะ ใครสนใจเคล็ดลับและวิธีทำตามเข้าไปใน YouTube ของป้าน้องนะคะ จะได้รับความรู้และเคล็ดลับต่างๆมากมายค่ะ
แล้วป้าน้องก็จะหมักทิ้งไว้อีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับข้างแล้วก็ค่อยเอาไปเก็บในช่องฟรีซค่ะ จะทำอะไรกินเมื่อไหร่ก็ค่อยหยิบออกมาล่วงหน้านะคะ
น้องก็จะมาเก็บไว้ในช่องฟรีซนะคะ
น้องทำอาหารเป็น เป็นถุงๆเก็บไว้ค่ะ เวลาจะกินเมื่อไหร่ก็เอาออกมาอุ่นได้นะคะ เนี่ยค่ะ หมูเสร็จแล้วป้าน้องก็จะแบ่งไว้ข้างนอกส่วนหนึ่ง เก็บมาตู้ตู้เย็นใหญ่ข้างในส่วนหนึ่งค่ะ ไม่งั้นเด็กเขาไม่รู้ค่ะ เห็นเยอะเขาก็ใช้หมดค่ะ เนี่ยค่ะป้าน้องก็จะหมักไว้ นะคะอย่างหมูสับหรืออะไรเนี่ยก็หมักไว้นะคะ เก็บฟรีซไว้ แช่ไว้ค่ะ